สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการป้องป่วยพบกับผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการเราผ่านทีวีดาวเทียม13สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง รอบสับส่วนก็จันทร์อังคารพุธพฤหัสตี 5ถึง6 โมงเช้า ก็รับชมรับฟังได้นะครับ รายการนี้ ประวัติดั้งเดิมก็30 ปีที่แล้วมาจากชมรมคนรักสุขภาพ79อ นะครับ ก็รายการป้องป่วยนี่ออกมาคู่มากับ ทีวี13สยามไทย ตั้งแต่เริ่มตั้งสถานีเลยนะครับก็อยู่มา จนตอนนี้ครับรายการอื่นๆอาจจะหายไปมั่งแต่ของเรา ยังอยู่มาจนเดี๋ยวนี้ <laughs> อาจจะเพราะว่าเราไม่ได้ข้องเกี่ยว กับการเมืองมากมายนะครับเราก็ อยู่ ในวงสุขภาพทำอย่างไรไม่ให้ป่วยนะ ก็ คุยกันให้ฟัง ตอนนี้ในสถานการณ์โรคระบาดเราก็ผ่านเข้ามาตั้งแต่ หวัดนก นะ โรคซาอะไรต่ออะไรตอนนี้มาถึง โควิดนะครับโควิด -19 ก็เป็นความจริงมันก็อยู่ในตระกูล โคโรนานั่นแหละนะครับ ก็มาถึงวันนี้ เรากำลัง อยู่ในระยะติดเชื้อเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นละ จากหมื่น เรากลัวมันจะถึง 15,000 วันนี้มันถึง 16,000 ก็เอาละ เขาบอกว่าที่มันตัวเลขมันเพิ่มขึ้นเพราะว่าเราตรวจสอบถี่ยิบ เราปู การตรวจอย่าง เข้มงวด แล้วก็ตอนนี้ถ้าหากอยากจะรู้ว่าสถานการณ์ประเทศเป็นอย่างไร ดูอย่างนี้ครับดูจากการ หาวัคซีนของรัฐบาล จะเห็นว่าตอนนี้รัฐบาล ไม่ฟังเสียงนะครับ อันไหนได้เป็นเอาอันไหนได้เป็นเอา นะครับ แต่ว่าอย่างว่าแหละการผลิตวัคซีนนี่มันเป็นของตลาด คือผลิตไม่ทัน ผลิตยังไงก็ไม่ทัน อาศัยเราก็ต้องอาศัยบารมีของประเทศ นะครับ ก็จะเห็นว่าแอสตราเซเนกาในขนาด ผู้อำนวยการของแอสตราต้องออกมาแถลงเลยว่าจะจัดให้เราเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วก็บอกให้รู้สถานการณ์ของแอสตราเซเนกา ว่าเจ้า ตัวหัวเชื้อที่จะมาเนี่ย มันเกิดจากเราเขาจะต้องไปเอา หนาม <laughs> เอาหนามของ เจ้า โควิดเนี่ยมาเพาะเลี้ยงนะครับ เพาะเลี้ยงก็เหมือนกับเราปลูกต้นไม้เลยนะ บางทีมันก็งอกงามบางทีก็ไม่งอกงามเพราะฉะนั้นจำนวน ที่จะได้มันถึง ได้เยอะมั่งไม่เยอะมั่ง กระจายกันไป โรงงานเราอยู่ในเมืองไทยก็จริงแต่โอ้ชื่อมันต้องมาจากเขา เขาเองก็พยายามจะคงจะพยายามเต็มที่จะผลิตเยอะๆนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่า เขาจ้างเราผลิตนะ เราผลิตเยอะเท่าไหร่เขาขายเยอะเท่านั้น ประเทศไทยเนี่ยถ้าสมมติเขามีหัวเชื่อให้เราผลิตเยอะๆนี่ ประเทศไทยใช้เรายังขายให้ พวกมาเลเซียพวกอะไรด้วยเนี่ยทำเงินให้เขาเยอะแยะหมดนะครับ เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องไปว่าเขาหรอก ไม่มีหรอกที่เขาไม่อยากขายอยากขายเขาอยากขายครับเขาอยากขาย นะเขาก็ เอาละ เขาก็ตัดใจว่าประเทศไทยเนี่ย ยังไงก็ต้องได้จำนวนนี้อย่างนี้เขาก็บอกเรานะ แต่มันก็เหมือนกับหน้าแล้งอ่ะปลูกแล้วข้าวไม่งอกไม่จะทำยังไงได้ เราก็ต้องภาวนาให้เขาเพาะเลี้ยงได้ดีแล้วก็ส่งมาให้เรา แล้วยังไง มาถึงตรงนี้เราก็รู้ละ เราอยากได้วัคซีนจำนวนเท่าไหร่ปรากฏไม่พอครับ พอไม่พอเราก็ เอานานก็เอา มาโดน่า ซึ่งเป็นวัคซีนสมัยใหม่เอี่ยมเลยครับ Messenger RNA ในโลกนี้ก็มีไฟเซอร์ กับบริษัทมาโดน่าแล้วก็บริษัทของเขาเองนะ คือ ตัวนี้ Messenger RNA เนี่ยตัวทำเนี่ยกับตัวผลิต อยู่ที่เยอรมันคนคิดนะครับ BioNTech นะคือบริษัท BioNTech ถ้าจำไม่ผิดนะแล้วตกลงตอนนี้ เขา ร่วมทุนกับไฟเซอร์ผลิต แต่ว่าเพิ่งเห็นท่านลองดูไปดูประวัตินะ มีบริษัทที่เซี่ยงไฮ้ในประเทศจีน ร่วมลงมือ ผลิตกับ BioNTech นะทำสัญญาตั้งแต่นู้นปีมาโวละ ตอนนี้ บริษัทจีนบริษัทนี้ฟูซันจำไม่ผิดฟูซัน ร่วมกับ BioNTech จะออกเจ้า Messenger RNA เวอร์ชันที่สู้กับ เจ้า เขาเรียกว่าอะไรเดลต้าของอินเดียได้ ก็จะเริ่มเนี่ยสิงหาคมเขาจะออกแล้ว ดูที่ว่าเราสามารถ จะติดต่อกับโฟซันไหมฟูซัน FUSON S FUSON ถูกไหม พอจะแบ่งปันให้เราได้มากไหมสักเท่าไหร่ คือเขาเองเขาก็จะต้องมาใช้ในประเทศเขาเหมือนกัน เพราะเขาบอกว่าเขาจะมาใช้เป็น booster dose ก็คือเข็มที่3นะเราจะเห็นว่าการวางแผนของจีนเขา วางล่วงหน้าตลอด ล่วงหน้าตลอด แล้วไอ้พวก ชังชาติ ด้อยค่าประเทศจีนเขาก็บอกว่าไหนว่าเองแน่ไง แล้วทำไมต้องมา เหมือนคล้ายๆว่าทำไมต้องไปสั่งของ ไฟเซอร์ไม่ใช่นะ ไปดูใหม่เพื่อน เขาก็ลงทุนกับ บริษัทเยอรมันเนี่ย BioNTech เนี่ย เพื่อจะผลิตเจ้า Messenger RNA ไฟเซอร์ก็ทำของไฟเซอร์ไปของเขาก็ทำของเขา นะครับ ตอนนี้เขาทำเสร็จแล้ว เขาก็ใช้ในประเทศเขา เราก็จะขายใครก็มาว่ากันอีกที นะ จะเห็นว่า ไม่มีการเสียหายตรงไหนแล้วครับวัคซีนในโลกนี้ตอนนี้ไม่มีใครเก่งกว่าใคร เพียงแต่ว่าทำยังไงให้พอใช้ นะ ตกลงจีนเขาก็จะได้เขาได้อย่างนี้ครับ เขาจะได้ <coughs> เจ้าของเขาใช่ไหม อะไรนะ ไซโนฟาร์มนะ ไซโนแวคใช่ไหม ซีโนแวค ซีโนฟาร์ม เราก็ซื้อซีโนฟาร์มซีโนแวคมาจากเขาหมดแล้วทั้งสองตัว แต่เขาไม่มีตัวนึง นะครับ จีนไม่มี เจ้าตัวของเรานะครับใช้แอสตราเซเนกาครับ แอสตราเซเนกานี่เป็นเชื้อเวกเตอร์เป็นเชื้อเวกเตอร์ ไม่ใช่เกิดจากการตัดต่อพันธุกรรมนะ ไม่ใช่เกิดจากการตัดต่อพันธุกรรมเราเอาหนามมา แล้วก็เอา เชื้อ ไวรัสของลิงเอาเข้ามาในตัวเรา แล้วก็เราก็เป็นประเทศเดียวในโลกนี้เลยนะ ที่ ใช้ การสลับ ตอนนี้ตัวเลขที่ทำในใช้แล้วในบุคลากรของเรา ที่จุฬา ประมาณ 1,200 คน เราฉีด ซิโนแวค 2 แล้วก็ แอสตราเซเนกา 3 ปรากฏว่าผลจากการทดลองปรากฏภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นไปถึง 10,000 หน่วย ก็แปลว่าพอได้ 10,000 หน่วยแล้วรู้แล้ว ว่าถ้าได้อย่างเนี้ย เราสู้กับ เจ้า โควิด-19 สายพันธุ์เดลต้าที่มาจากอินเดียได้ เห็นไหมเราเริ่มฉีดใหญ่เลยนะ เราเริ่มฉีดใหญ่ ทำไม ก็ พวก พยายามด้อยค่าประเทศไทยก็อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างงู้น นะ ปรากฏว่าสหประชาชาติเขาบอกว่า สหประชาชาติ ไม่แนะนำให้ประชาชน ไปไขว้ยาวเอง แต่ว่า ถ้าหากองค์กรทางสาธารณสุขของแต่ละประเทศ ได้พิจารณา เห็นพ้องว่าจะใช้วิธีนี้ สหประชาชาติก็ไม่ได้คัดค้านแต่อย่างใดทำไมด้วย เพราะตัวเลขที่เราใช้ในประเทศไทยเมื่อ6 เดือนที่แล้ว มันไปถึงสหประชาชาติแล้ว แล้วก็สหประชาชาติก็เฮ้ย ใช้ได้ดีนะ โดยเฉพาะผู้ทำการทดลองอาจารย์หมอยงเนี่ยครับ ท่านมี ความสามารถในการวิจัย เขาเรียก S อะไรสักอย่าง แต้มใน66แปลว่า นักวิเคราะห์ชั้นนำในระดับโลกเลย เห็นไหม เพราะฉะนั้นผลงานอันเนี้ย ก็ ทำให้ทั้งโลกเลยตอนนี้ไขว้กันใหญ่เลยครับ ไขว้กันใหญ่ ก็ เจ้า ว่าจริงๆ Messenger RNA น่ะ ของไฟเซอร์ของโมเดอร์นาเนี่ย ถ้าหากเราดูไปดูพันธมิตรของเขาอ่ะ ที่ใช้เขาเยอะๆกำลังมีปัญหาเขาอย่างมากเลย อิสราเอลนะครับเป็นตัวอย่าง เมื่อ 3-4 เดือนก่อนอิสราเอลเริ่มเฮ้ย ที่ฉีดวัคซีนไป โมเดอร์นาครบ2 เข็มแล้วทำไมมันติดเชื้ออีก เราก็ตามไปปรากฏว่าภูมิต้านทานมันลดลงเหลือ จาก80กว่าตอนนี้มันเหลืออยู่แค่96ตอนนั้นนะเมื่อ2 เดือน ตอนนี้มันเหลืออยู่ เท่าไหร่ท่านรู้ไหมมันเหลืออยู่36แต่อย่างไรก็ตามภูมิต้านทานมันเหลือ36แต่ ยอด รักษาชีวิตได้พวกที่วัคซีนครบ2 เข็ม อัตราหายหลังจากโดนโจมตีหนักๆก็ถึง 81% แปลว่า โอกาส ฉีดวัคซีนครบแล้วได้เชื้อ เดลต้ามาโอกาสเสียชีวิตมีแค่ 19% ใช่ไหม ก็ยังพอไหวแต่พอไหวเนี่ยเชื่อผมไหมเรา อิสราเอลหาวัคซีนแล้ว เขาหาวัคซีนแล้ว เขาเคยไม่เอาแอสตราเซเนกาก็เริ่มจะต้องหาแอสตราเซเนกา แล้วอาการ ถ้าเราดูในวัคซีนโลกนะครับ เราจะเห็นว่า ทางยุโรปมีเห็นแก่ตัวนะครับ ประเทศที่ทำวัคซีนได้นี่เขาจะอ้างนี่ เพื่อจะ บีบให้ต้องไปซื้อของเขาอย่างเดียว แม้แต่แอสตราเซเนกาที่อินเดียเป็นผู้ผลิต นะครับ จะส่งเข้าไปใน EU ก็ยังไม่ให้ส่ง นะ แล้ววันนี้ให้ส่งไหมให้แล้วครับ เพราะมันไม่มีวัคซีนแล้วอ่ะ นะ แอสตราเซเนกาที่ผลิตในอินเดียเริ่มเข้ามาใน EU ได้แล้วเพื่อจะเอาอะไร เพื่อจะเอาไปไขว้ไงครับ เพื่อจะเอาไปไขว้แบบว่าประเทศไทยทำทีนี้ก็เลิกลักเลิกลัก เขาไม่มีเชื้อตายแบบเรา คือของจีนเนี่ย ซีโนแวคซีโนฟาร์ม คือถ้ามีเขาง่ายเพราะว่าประเทศไทยทำไปแล้วทำนำร่องไปแล้วแล้วผลมันดีแล้วอ่ะ คือใช้ซีโนแวคหรือซีโนฟาร์ม นะครับ ข่าวว่าประเทศไทยเราไม่เอาสองเข็มแล้วครับซีโนแวคซีโนฟาร์ม เข็มหนึ่งแล้วเข็มสองแอสตราเซเนกาเลย นะครับ ก็บอกว่ามันเหมือนกับ ใช้แอสตราเซเนกา2เข็มเราถามว่า ก็มันใช้แอสตราเซเนกา2เข็มแล้วต้องทำไมเอาซีโนแวคมา ท่านทราบไหม ซีโนแวค ใช้ ความปลอดภัยระหว่างฉีดมันสูงกว่าแอสตราเซเนกา อาการไม่พึงประสงค์ความจริงมันก็2ในล้าน3ในล้านเอง นะ คือเจ้าแอสตราเซเนกาเนี่ยมันมี เปอร์เซ็นต์ที่จะแพ้แบบ เส้นเลือดอุดตัน นะ เจ้าซีโนแวคมันไม่มีมันน้อยมาก ใช่ไหม แล้ว ถ้าหากเราใช้แอสตราเข็มที่1แล้วเกิดมันแพ้มาก เข็มที่2มันใช้ไม่ได้ ตกลงเราใช้ซีโนแวคก่อน แล้วถ้าเกิด แอสตรามีปัญหา เข็มที่2ก็จบใช่ไหม เราก็ใช้ได้ เนี่ยตรงนี้ประเทศไทยเรากำลังเดินอย่างเนี้ย พวก ผมกำลังดูทางชาติยุโรปก็จะทำยังไง ที่จะได้วัคซีนเชื้อตายไปใช้อะเพราะเขาไม่ได้ทำเลย มันมีแต่ในประเทศ เขาเรียกว่า ทาง จีนทางรัสเซียสปุตนิกก็ใช้เชื้อตาย นะ ก็ ตรงเนี้ยเขาก็คงจะต้องหาทาง แต่ที่มีแก้เขินผมว่านะแก้เขินที่ดีที่สุดของเขาคือตอนนี้ ทั้งซีโนแวคทั้งซีโนฟาร์ม นะครับสหประชาชาติ ใช้แล้วไง สหประชาชาติใช้ นะครับ ก็ ถ้าหากพวกนี้ก็จะ เอาไปใช้ก็ไม่ต้องเขินอย่างแต่อย่างใดเพราะว่า WHO รับรอง นะแล้วของอินเดียหลายตัว ก็รับรองแล้ว เพราะว่า ทางยุโรปก็ Messenger RNA ไงทำไป แล้ว ตอนนี้ Messenger RNA มันเกิดอะไรไม่รู้ มันเกิด สู้กับ สายพันธุ์เดลต้าไม่ดีไม่ได้ เขาก็ต้องหาตัวใหม่มาสำรองนะ ว่าจริง แต่ว่า ให้รู้อย่างว่าในอังกฤษเนี่ยครับ เขาประกาศอิสรภาพแล้วนะเราก็คิดว่าการติดเชื้อจะมากขึ้น ไม่นะครับ อินเดียในอังกฤษปรากฏว่าผู้ติดเชื้อน้อยลง น้อยลงเป็นอันนั้นเหมือนกับเขาเกิด herd immunity เลย เหมือนกับเกิดเลย ในอินเดียก็จำนวนผู้ติดเชื้อก็ลดลงอย่างมากมายเลย นะเหมือนกับในอินเดียเกิด herd immunity แล้วเหมือนกัน ทั้งสองประเทศเนี่ย แต่ทีนี้มันไม่เกิดใน อเมริกากับใน อิสราเอลนะครับ ในอเมริกาเนื่องจากฉีดวัคซีนไปแล้วเกือบ 50% ถึงยอดผู้เจ็บป่วยจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ยอดตายลดลง ยอดตายลดลง ยอดตายลดลงแบบน่ากลัวเหมือนกันคืออย่างนี้ครับ เขาฉีดวัคซีนได้ไม่ถึง 50% ตอนนี้ผู้ป่วยเนี่ยผู้ติดเชื้อและป่วยส่วนใหญ่เป็นพวกที่ไม่ได้ฉีด วัคซีน ตอนที่ไบเดนประกาศจะเอาวัคซีนให้ได้ 70% ในวันชาติของอเมริกาเพื่อจะได้ถอดหน้ากากแต่ไม่ถึงหรอกครับได้แค่ 50แต่เขาก็ประกาศแล้วไม่ใส่หน้ากากพอหลังจากนั้นยอด ผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ตอนนี้เขากลัวอะไรรู้ไหม เขากลัวหน้าหนาวที่มันจะมาถึงแล้วไง หน้าหนาวของเราเริ่มเท่าไหร่เริ่ม ประมาณ กันยายน September พอหลังจาก September มันก็หนาวพอหนาวเนี่ยครับ ใครที่รู้จัก เจ้าโควิด -19 จะรู้ว่า มันระบาดหนักมากตอนหน้าหนาว อเมริกาเขาก็กลัวว่าตอนนี้ก็ยังไม่ตายนะ แต่ถัดจากนี้มันจะตาย เพราะยอดที่ป่วยแล้วไม่ค่อยตายเนื่องจากได้วัคซีนครบ แต่เขาไม่ถึง 50% ก็แปลว่าอีก 50 นี้ไม่มีวัคซีน ยอดผู้เสียชีวิตหน้าน้ำก็จะเยอะ นะครับเนี่ย ต้องให้รู้แล้วเราประเทศไทย ตอนนี้เราก็มาแล้วไง เราเริ่มไขว้แล้ว ซีโนแวคซีโนฟาร์ม เติบตามด้วยแอสตราเซเนกา แล้วพวกผู้หลากมากดี ผู้นี้มีสตังค์นะ ท่านก็ไปใช้ของท่าน ไฟเซอร์ใช้มาโดน่า นะ ก็เอาว่ากัน เพียงแต่ว่าต้องสูตรภาวนา ว่า เจ้าวัคซีนสองอันนี้ที่เราได้มา มันสามารถสู้กับ เชื้อ เดลต้า ที่มาจากอินเดียได้ ครับเอาละ แต่ไม่เป็นไรท่านอยู่ในประเทศไทย อย่างมาก เข็ม2อาจจะต้องใช้เชื้อตายแล้วมั้งนะ เรามีประเทศไทย เรามีครบเลยครับตอนนี้เรามีครบหมด ที่เขาหาว่าเราอะไรนะ ซื้อแต่ของไม่ดีไม่ใช่ครับ ตอนนี้ของเราเนี่ย เดือน ตุลาเนี่ยเนาะ เราจะมีครบหมดเลยนะ เชื้อตาย กึ่งเชื้อเป็น <laughs> เชื้อเป็นนะครับ แอสตราเซเนกานี่ถือว่าเป็นเชื้อเป็น นะ แล้วก็มาดอนน่า พวก ตัดแต่งพันธุกรรม เราจะมีของเรา เองอีก3ตัว นะ กำลังอยู่ในการทดลองขั้นที่3และปลายปีหรือกลาง ปีหน้าเราก็จะมีวัคซีนของเราเอง นะ ก็ จะอยู่รอดปลอดภัยแล้วประเทศไทยนะ อย่าไปอะไรมาก อย่าไปว่าตัวเองมากมายนะครับ ตอนนี้ก็พักสักครู่หนึ่งก่อน